วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนครับเพื่อนๆครับมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันต่อครับช่วงนี้ถือถือว่า ผมมองว่าฟุตบอลช่วงนี้วิเคราะห์ง่ายนะช่วงนี้ถือว่าง่ายก็ดีครับไม่ได้ไม่ได้ว่ามันยากเหมือนช่วงแรกครับหลังจากมันผ่านมาหลายนัดของสโมสรโลกครับนะส่วนบอลลีกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอย่างบอลลีกที่เราวิเคราะห์กันบอล ไอร์แลนด์ล่าสุดที่เราวิเคราะห์ไอตัวของแชมป์ล็อกสกอร์เยอะก็เข้าเป้าจบ สี่หนึ่ง ตามนั้นนะครับเมื่อวานเราวิเคราะห์สโมสรโลกเราเน้นเป็นสามทีมครับผมยูเวนตุสครับมาดริดครับผมแล้วก็เหลือแมนเชสเตอร์ซิตี้สามคู่นะครับบอลเช้าเรามีฮิโรชิมาแล้วก็ซีโตเกียวนะครับผมก็ติดตามข้อมูลต่างๆได้ในรายผม เจ บี ที ตองแปด เจ บี แปดแปดแปด จะมีข้อมูลมากกว่านี้อีกนะครับนะเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอให้ข้อมูลเรื่องสโมสรโลกนิดหน่อยครับ คือสถิติมันออกมาชัดเจนมากนะว่าบอลบราซิลโอเคครับแล้วก็ ไอบอลที่มันเข้าวินนัดหนึ่งอ่ะนัดต่อไปมันจะไม่เข้าแปลกมากทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงทั้งตัวของบาเยิร์นมิวนิกนะมันจะไม่เข้าเชลซีนำก่อนโดนเห็นไหมครับแต่กลับกันครับอย่างมาดริดอ่ะนักเตะก็ป่วยแต่ก็เจ็บโอ้โหเปิดมาแพงครับเปิดมาโดนใบแดงอีก <coughs> จากสองอ่ะจาก หนึ่งจุดห้า นะลงมาเรื่อยจนเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับมาดริดอยู่นำ สามศูนย์ ครับผมว่าโดน สามหนึ่ง นะครับนี่คือประ, ประมาณนี้นะแล้วก็มีอีกทีมนึงครับ ที่ผลงานดีต่อเนื่องคือยูเวนตุสแทบจะเป็นทีมเดียวนะยูเวนตุส อ่าฟูมิเนเซ่ผมจำไม่ผิดครับประมาณนี้นะครับมีแค่ยูเวนตุสทีมเดียวจากยุโรปที่ผมคิดว่าฟอร์มดูดีนะครับนะแต่ภาพรวมวันนี้มันมีปารีสที่เพิ่งแพ้นัดล่าสุดมานะครับผมแอตมาดริดที่เพิ่งชนะมานะครับผมแล้วก็ประมาณนี้กันเดี๋ยวไปวิเคราะห์กันครับนี่คือเกริ่นหัวประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับไปดูคู่แรกครับไปดูซีแอตเทิลครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า คือถ้าไอซีแอตเทิลนี่คือบ๊วยสุดเนาะไอ ไอตัวเต็งแชมป์ของกรุ๊ปอะมันคือปารีสอยู่แล้วแชมป์ยูฟ่าครับผมแล้วรองมาก็แอตมาดริดครับแต่ตอนนี้โบตาโฟโกมีหกคะแนนเต็มครับ <laughs> มันน่าสนใจตรงนี้แหละนะครับผมนะ Head to Head ไม่เคยพบกันครับฟอร์มปัจจุบันซีแอตเทิลครับเกมในบ้านภาพรวม หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับได้สิบแปดประตูเสียแปดประตูภาพรวมในบ้านใช้ได้ไม่แย่นะครับ สิบเกมหลังสุดของไอซีแอตเทิลครับไม่ดีเข้าวินสามเจ้าสองไอเข้าวินสามเจ้าสองไม่เข้าห้าชนะสี่แพ้ห้าเสมอหนึ่งครั้งในบ้านห้าเกมหลังสุดภาพรวมกลางๆชนะสามแพ้สองครับแพ้กับแอตมาดริดล่าสุดแล้วก็ไปเยือนแพ้โบตาโฟโกแต่ข้อดีคือสองเกมเขาสกอร์เยอะทั้งสองเกมเลยนะครับ ส่วนปารีสครับก็ถล่มแอตมาดริด สี่ศูนย์ ทีมใหญ่แล้วก็เปิดบ้านแพ้โบตาโฟโกหนึ่งต่อศูนย์นะครับ สองทีมนัดถัดไปครับตัวของปารีสครับอีกห้าสิบเอ็ดวันครับเจอกับไอ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผมนะก็เรียกว่ายังไงอ่ะมันคือเอาแชมป์ยูฟ่าเจอกับแชมป์ยูโรป้าประมาณนี้ครับผมนะซุปเปอร์คัพมั้งผมจำชื่อไม่ได้ละ ส่วนซีแอตเทิลครับห้าวันเปิดบ้านเจอกับออสตินนะครับ ตัวเจ็บปารีสไม่มีครับ full team นัดนี้ full team นะครับส่วนซีแอตเทิลเจ็บสามตัวนะครับเป็นพวกแบ็คนะครับ วันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดใส่ซีแอตเทิลเปิดสองนะครับผมนะ น่าสนใจ วันล่าสุดที่เจอโบตาโฟโกเปิด หนึ่งจุดสองห้า วันนี้เปิด สอง นะครับนะ ส่วนซีแอตเทิลครับสู้ใครไม่ค่อยได้เน้นไปสกอร์เยอะได้ Head to Head คู่นี้ไม่มีครับ อันนี้มันเข้ามาเรียกว่านัดที่ สาม แล้วนึกออกไหมพอมันนัดที่สามเนี่ยสถิติข้อมูลมันยังไม่มีเท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับนะแต่ทีมมันเพิ่งผ่านมาอยู่แค่สองแมตช์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะคู่นี้ผมอยากดึงเชิงครับผมคิดว่าวันนี้ปารีสเปิดแบบเนี้ยผมว่าน่าจะมีสกอร์เยอะนะครับผมนะคู่นี้ผมเชียร์ตามทรงนะเนี่ยเห็นไหมสกอร์เยอะนี่สกอร์เยอะนะส่วนปารีสสกอร์เยอะหนึ่งน้อยหนึ่งครับผมนะผมมองคู่นี้มีสกอร์เยอะครับปารีสสูงประมาณนี้นะครับคู่แรกครับ คู่ที่สองดูแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเจอโบตาโฟโกนะครับผม มา แอตมาดริดครับเจอโบตาโฟโกโบตาโฟโกจากบราซิลอันดับที่ แปด ของลีกครับผมเยือนครับผม สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เยือนไม่ค่อยดีครับแต่ชนะปารีสนะ อ่า head to head ไม่เคยพบกันครับฟอร์มปัจจุบันแอตมาดริดก็ไปเยือนแพ้ปารีสก่อนแล้วก็สกอร์เยอะด้วยการถล่มซีแอตเทิลหนึ่งต่อสามนะครับ ส่วนโบตาโฟโก สองหนึ่ง ชนะซีแอตเทิลครับแล้วก็ไปเยือนหมดชนะปารีสนะครับ สองทีมอ่าอันนี้ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับผมอันนี้ก็วัดเลยคือคือสิ่งที่สำคัญนัดนี้นะสำคัญมากๆครับคือถ้าเกิดว่าแอตมาดริด <coughs> ชนะโบตาโฟโกได้ ตัดแต้มนะครับผมนะประตูได้เสียผมมองว่าแอตมาดริดตัวนี้ต้องยิงสัก ยิงสักสามประตูอะให้โบตาโฟโกประตูได้เสียมันติดลบอะแล้วก็ดูว่าปารีสประตูได้เสียจะเป็นยังไงสำหรับคู่นี้แต่ซีแอตเทิลผมคิดว่าวันนี้ปารีสเจอบ๊วยไม่น่ามีปัญหาถ้าวันนี้ปารีสก็ต้องหวังพึ่งเนี่ยครับผมแต่ถ้าวันนี้โบตาโฟโกชนะแอตมาดริดก็แชมป์กลุ่มนะครับผมไม่มีอะไรมากมาย <coughs> ภาพรวมวันนี้ ที่เห็นครับตัวของแอตมาดริดไม่มีตัวเจ็บนะที่เหลือก็ดูครบดีหน้ากลางหลังไม่น่ามีปัญหาครับส่วนโบตาโฟโกเจ็บเยอะครับปีกกับแบ็กนะครับวันนี้แอตมาดริดครับเปิดใส่โบตาโฟโก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ คือถ้าเลือกทีมตอนนี้นะต้องขอบอกว่าบอลบราซิลอ่ะดูดูทรงดีมากอ่ะส่วนแอตมาดริดมันมีเป๋เจอปารีสเกมล่าสุดมันก็เสียประตูถ้าเชียร์จริงผมอยากเชียร์สกอร์เยอะวันนี้ผมอยากขึ้นที่เรื่องสกอร์เยอะมากกว่าการเลือกทีมเนี่ยยังเฉยๆอยู่ครับผมนะวันนี้ผมชอบผมชอบแอตมาดริดก็สกอร์เยอะนะครับ พูดง่ายๆก็วิเคราะห์มาสองทีมสูงสองทีมประมาณนี้นะครับ คู่ต่อไปไปดูอินเตอร์ไมอามี่เจอพัสไมรัสครับ ปัจจุบันครับไอ้พัสไมรัสกับอินเตอร์เนี่ย แต้มเท่ากันครับแล้วตัดแต้มกันแล้วก็ห่างกันแค่เรียกว่ายังไงอ่ะประตูได้เสียนะครับผมนะถ้าวันนี้ใครชนะก็เป็นแชมป์นะครับผมเสมอไม่ได้อินเตอร์ต้องชนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็อินเตอร์ปัจจุบันอันดับที่หกของลีกซ็อกเกอร์อเมริกาและเมเจอร์ลีกครับผมนะวิเลตบ้านก็โอเคเยือนก็โอเคครับพัลไมรัสอยู่อันดับที่สี่ลีกบราซิล Head to Head ไม่เคยพบกันครับ <coughs> ฟอร์มปัจจุบันอินเตอร์ไมอามี่ผมว่าใช้ได้นะ สิบเกมเข้าวินห้าไม่เข้าสี่เจ้าหนึ่งครับชนะสี่แพ้สามเสมอสามในบ้านหกเกมหลังสุดเขาชนะไปที่สี่ครั้งแพ้สองแต่ข้อดีคือในบ้านหกเกมของอินเตอร์ไมอามี่มีสกอร์เยอะทุกเกมนะครับ ส่วนตัวพัสไมรัสครับฟอร์มดีมากสิบเกมเข้าวินแปดไม่เข้าสองชนะไปเจ็ดแพ้สองเสมอหนึ่งครั้งสองครั้งที่แพ้คือแพ้ทีมใหญ่ครับฟลาเมงโกแล้วก็ไปเยือนแพ้คูซาโร่ สองหนึ่ง มีสกอร์เยอะได้นะครับ ถัดไปพัก ห้า วันครับอินเตอร์ไมอามี่เจอกับแอตแลนตายูไนเต็ดครับพัลไมรัสพัก ยี่สิบ วันครับอินเตอร์เจ็บ ห้า ตัวครับที่เห็นตัวสำคัญก็ดูครบดีครับที่เห็นวันนี้ที่เจ็บก็พวกแบ็คตัวทำเกมครับผมพวกแบ็คเจอรี่อาบาพวกนี้ครับผมแต่ว่า ไอบอลบอลอเมริกามันผมคิดว่าผมนั่งดูเกมนะผมคิดว่าไม่ไม่ค่อยเกมมันช้าไม่ค่อยไวเท่าไหร่เหมาะกับพวกสเปนมาเล่นมากๆนะครับนะวันนี้ตัวของพัสไมรัสครับมาเปิดใส่อินเตอร์ไมอามี่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคือทรงตอนนี้อ่ะพัสไมรัสเปิดมาได้ด้วยการเสมอปอร์โต้ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะเอลอารีนะครับเท่ากับว่าเจอทีมใหญ่ยันเสมอได้ส่วนอินเตอร์ไมอามี่ครับก็เสมอเอลอารีมาก่อน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะปอร์โต้นะครับ กับการถ้าเลือกวันนี้ผมเลือกหนึ่งทีมนะผมชอบในบ้านของไออินเตอร์ไมอามี่มากกว่าแล้วก็สกอร์เยอะก็น่าสนใจ head to head ไม่เคยพบกันครับวันนี้สามตัวที่ผมชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับนะ คู่ที่สี่ครับไปดูปอร์โต้เจอเอลอารีครับ คู่นี้ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆอ่ะผมมองว่าแต้มอ่ะปอร์โต้มัน เรียกว่ายังไงต้องยิงเยอะอ่ะต้องยิงเยอะเพื่อได้อันดับสองนะครับผมนะแต่ผมไม่ผมไม่ชัวร์ว่าเรื่องอันดับอ่ะมีผลแค่ไหนแต่ว่า ถ้าจำได้คือที่มาเตะกันหนึ่งแมตช์นะครับเสมอได้ตังค์ชนะได้ตังค์แพ้ไม่ได้ตังค์และได้ตังค์เยอะด้วยครับผมบอลถ้วยนี้นะครับ แชมป์ได้เกือบร้อยกว่าล้านนะครับผมนะ ยู เอส นะครับร้อยร้อยกว่าล้านคือ แชมป์ได้เกือบ สามสี่ พันล้านนู่นเลยผมถือว่าได้เยอะมากนะครับผมที่หาข้อมูลมาคร่าวๆนะแต่ผมแต่ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป๊ะแค่ไหนแต่รู้ว่าได้เยอะแน่นอนครับผมและทุกแล้วก็ทุกทุกทีมสำคัญหมดนะครับตอนนี้ทุกทุกทีมทุกแมตช์มีความสำคัญหมดมันเลยสนุกตรงนี้นะครับ Head to Head ไม่เคยพบกันครับฟอร์มปอร์โต้ก็บอกเลยว่าเปิดตัวมาจืดนะฤดูกาลนี้ถือว่าจืดมากก็เสมอพัดไปแล้วก็เยือนแพ้อินเตอร์ สองหนึ่ง ส่วนเอลอารีครับก็เหมือนกันครับเสมออินเตอร์มาแล้วก็แพ้พัดไมรัสครับ แล้วก็นัดถัดไปไม่มีให้ดูครับผมตัวเจ็บปอร์โต้มีสองตัวครับดิโก้คอสตาโกครับมาโกกูยิสครับผมที่เหลือก็ดูครบดีวันนี้ปอร์โต้เปิดใส่เอลอารี ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ โอเคครับถ้าตามทรงครับตอนนี้ปอร์โต้เชียร์ยากแต่ตัวเอลครับผมผมบอกเลยว่าบอลเชียร์ไม่ค่อยสนุกถ้าเชียร์เฉือนๆนะเชียร์ปอร์โต้ในบ้านได้คู่นี้ไม่คาดว่าจะมีสกอร์เยอะนะเพราะว่าทรงทรงทั้งสองทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะเชียร์ปอร์โต้เบาๆครับ <coughs> สัปดาห์นี้ครับมันเป็นไอ้นัดที่สามของตัวสโมสรโลกอ่ะมันเลยไม่มันนี่คือมันคือเรียกว่าสัปดาห์แรกของนัดที่สามมันเลยยังไม่มีข้อมูลว่าอ่าบอลที่มันเป็นทรงนี้มันจะจบอะไรประมาณไหนครับผมนะผมก็เลยเชียร์กลางๆเรื่องสกอร์เยอะไว้ก่อนครับผมแล้วก็เลือกทีมที่ทรงสกอร์เยอะมาคือปารีสกับตัวของแอตเลติโกมาดริดครับส่วนอินเตอร์ไมอามี่กับพัลไมรัสอ่ะผมมองว่าบอลดีทั้งคู่นะครับจริงๆผมชอบบอลบราซิลนะแต่ว่ายังยังยืนยันว่าชอบสกอร์เยอะมากกว่าครับเพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้ผมว่าสามตัวแรกสวยนะครับเรื่องสกอร์เยอะนะครับนะไปดูคู่ต่อไปครับไปดูโบฮีเมียนเจอแชมร็อกครับอันนี้เป็นบอลไอร์แลนด์นะครับ ปัจจุบันโบฮีเมียนอยู่อันดับที่สามแชมร็อกอยู่อันดับที่หนึ่งครับพบกันมาสิบครั้งโบฮีเมียนเข้าวินหกไม่เข้าสี่ชนะสี่แพ้สี่เสมอสองครั้งในบ้านห้าเกมโบฮีเมียนครับชนะไปสามเสมอสองครั้งนะครับค่อนข้างจะดีภาพรวมนะการเข้าวินก็ดีครับการลงทุนก็ใช้ได้ สิบเกมโบฮีเมียนก็ดีครับเข้าวินเจ็ดไม่เข้าสามชนะเจ็ดแพ้สามในบ้านสี่เกมหลังสุดเขาชนะไปสามแพ้หนึ่งผมว่าเป็นหนึ่งทีมที่ดีเลยนะครับส่วนแชมร็อกครับสิบเกมเข้าวินแปดไม่เข้าสองชนะไปแปดเสมอสองฟอร์มดีมากเยือนห้าเกมหลังสุดเขาชนะไปสี่เสมอหนึ่งฟอร์มดีมากวันนี้แชมร็อกอันดับที่หนึ่งมาเปิดใส่โบฮีเมียนนะครับอันดับที่สามนะครับสองทีมเดี๋ยวพักประมาณสี่วันนะครับผมโบฮีเมียนเปิดบ้านเจอกับซิโก้โรเวิร์สส่วนแชมร็อกสี่วันเปิดบ้านเจอวอเตอร์ฟอร์ดนะครับนะเรื่องตั้งแต่ข้ามไปนะครับแชมร็อกเปิด ศูนย์จุดสองห้า นะครับ Head to Head เจอกันครับ ศูนย์จุดสองห้า มีหนึ่งครั้งนะครับเป็นโบฮีเมียน หนึ่งศูนย์ ครับตรงนี้ครับ สองสอง โบฮีเมียนในบ้านโบฮีเมียน ศูนย์จุดสองห้า ถือว่าใกล้เคียงมากกับสถิติ Head to Head นะครับสิบเกมของโบฮีเมียน ศูนย์จุดสองห้า ภาพรวมผมว่าดูดีมีอยู่สี่ครั้งเข้าวินไปทั้งหมดสามครั้งที่ไม่เข้าคือออกไปเยือนเท่าเกมในบ้านดูดีมากๆส่วนแชมร็อกครับ ศูนย์จุดสองห้า ล่าสุดไม่มีเลยแต่ว่าฟอร์มดูดีครับ ถ้าวันนี้เชียร์ผมคิดว่าคู่นี้อาจจะจืดๆเบาๆครับคู่นี้ตาม Head to Head ผมชอบโบฮีเมียนมากกว่านะครับผมนะแต่คู่นี้เฉยๆนะเพราะว่าฟอร์มแชมร็อกมันก็ดีครับฟอร์มไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็อาจจะแค่ลงมันในชุดครับผมไม่ได้ไปเน้นเขานะครับ คู่ต่อไปดูคอกซิตี้เจอกับด็อกเฮด้าครับ คอกซิตี้ปัจจุบันอันดับที่สิบด็อกเฮด้าอันดับที่สองนะครับพบกันมาสิบครั้งคอกซิตี้สู้ไม่ได้ครับเข้าวินสี่ไม่เข้าหกแต่แพ้ชนะผมว่ากลางๆดูดีกว่าด้วยซ้ำคอกชนะไปห้าแพ้ไปสองเสมอสามครั้งในบ้านสี่เกมคอกชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอสามครับผมว่า head to head ดูใช้ได้เลยนะครับ ฟอร์มปัจจุบันคอกซิตี้ครับกลับไม่ดีนะเข้าวินห้าไม่เข้าห้าแต่ว่าชนะหนึ่งแมตช์จากสิบเกมเสมอสามแพ้ไปหกเกมครับในบ้านห้าเกมหลังสุดเขาชนะไปหนึ่งครับแล้วก็แพ้ไปสองเสมอสองครับส่วนด็อกเฮด้าสิบเกมเข้าวินหกไม่เข้าสามเจ้าหนึ่งชนะไปสามเสมอห้าแพ้สองครั้งเยือนห้าเกมหลังสุดภาพรวมกลางๆไม่ชนะใครมาห้าเกมแล้วนะครับวันนี้ด็อกเฮด้าอันดับที่สองครับเจอคอกซิตี้อันดับที่สิบนะครับสองทีมพักประมาณสี่วันเหมือนกันนะครับนักเตะข้ามไปครับวันนี้ด็อกเฮด้าเปิดศูนย์ครับ <coughs> เจอกันศูนย์ไม่มีสักครั้งเลยนะครับส่วนฟอร์มของคอกซิตี้ศูนย์ไม่มีด็อกเฮด้าศูนย์มีหนึ่งครั้งเป็นการเสมอครับคือตามทรงตาม head to head อะตามสถิติผมชอบคอกซิตี้มากกว่าเพราะว่าทรงด็อกเฮด้าเยือนก็ไม่ดีครับแล้วก็เปิดถือว่าถูกด้วยกับอันดับครับผมชอบคอกซิตี้เจ้าบ้านนะครับ ไปดูคู่สุดท้ายครับวันนี้ไปดูบอลไอร์แลนด์ครับ ไอ บี วี ครับเปิดบ้าน ยู เอ็ม เอฟ ครับบอลไอร์แลนด์ในช่วงนี้บอลนี้เป็นหนึ่งลีกที่มีสกอร์เยอะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าเปิดสูงครับขั้นต่ำคือสามขึ้นไปนะครับพบกันมาแปดครั้งครับเข้าวินไปสี่ไม่เข้าสามสับเจ้าบ้านชนะไปหกแพ้ไปหนึ่งเสมอหนึ่งในบ้านสามเกมหลังสุดชนะไปสองแพ้หนึ่งครับส่วนสถิติในบ้านสี่สิบ สามสิบสามเยือนหกสิบหกโอ้เกมเยือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับเยือนไม่ชนะใครมาห้าเกมแล้วนะครับ ส่วนฟอร์มของเจ้าบ้าน ไอ บี วี ครับสิบเกมเข้าวินสี่ไม่เข้าหกชนะสี่แพ้ไปห้าเสมอหนึ่งในบ้านห้าเกมฟอร์มไม่ดียิงน้อยส่วนตัว ยู เอ็ม เอฟ ก็น้อยครับโอ้โหคู่นี้วิเคราะห์มาสถิติไม่สวยเลยครับผมนะคู่นี้ ไอ บี วี เปิดใส่ ยู เอ็ม เอฟ ศูนย์จุดสองห้า ครับอันดับแปดเปิดใส่อันดับที่เจ็ดพักประมาณหนึ่งสัปดาห์ ศูนย์จุดสองห้า มีทั้งหมด สอง ครั้ง ห้าสิบ ห้าสิบ อืมคู่นี้ไม่สวยนะ คู่นี้ผมเชียร์ ยู เอ็ม เอฟ แต่ว่าไม่สวยเลย คู่นี้ข้ามได้ข้ามครับ ไม่มีข้อมูลเลยน่าสนใจไม่น่าลงทุนนะครับนะถ้าไปถ้าอย่างมากก็วิเคราะห์มาเสียดายที่เหนื่อยวิเคราะห์ก็ลงชุดไปนะครับนะผมคิดว่าไม่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับขออายุสโมสรนอกครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับแอตมาดริดครับอินเตอร์ไมอามี่ครับปอร์โต้ครับผมแล้วก็โบฮีเมียนครับคอร์กซิตี้ครับแล้วก็ ยู เอ็ม เอฟ นะครับตัวคาดว่ามีสกอร์เยอะครับมี สาม ทีมนี้นะครับ แล้วก็ทายสกอร์เหมือนเดิมครับผมนะตัวหลักๆนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับแอตมาดริดครับก็อินเตอร์ไมอามี่สามตัวนี้ทายในคอมเมนต์ YouTube ได้เลยครับผมหรือว่าในไลน์จอนก็ได้ครับ เจ พี ตองแปด เจ พี แปดแปดแปดไลน์ผมรอเป็นช่องที่แจกหลักสุดครับใครใครแม่นทายถูกสามคู่ผมแจกกันหมื่นหนึ่งถือว่าของจริงครับผมนะสองคู่ หนึ่งพัน หนึ่งคู่ สองร้อย เงื่อนไขเป็น วี พี กับจอน เจ พี ตองแปด เจ พี แปดแปดแปดครับแอดไลน์จอนมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ตัวน่าสนใจสโมสรโลกต้องดูทรงก่อนนะครับผมนะแต่ผมคิดว่าจากทรงอ่ะปารีสไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าดูทุกอย่างมันเปิดสวยแล้วก็โมเมนตัมดีน่าจะมีสกอร์เยอะได้แอตมาดริดก็ดูไม่มีปัญหาเท่าไหร่ข้อเสียคือเจอโบตาโฟโกที่แข็งปักแต่แอตมาดริดก็เปิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมคิดว่ามันก็แพงอยู่ไอ้คุณน่าเชียร์แอตมาดริดสกอร์เยอะอาจจบ สองหนึ่ง สองสอง เป็นไปได้นะครับนะส่วนอินเตอร์ไมอามี่คู่ที่อยากเชียร์สกอร์เยอะเพราะฉะนั้นมีหนึ่งคู่ที่ชอบนี้คือปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็ดูข้อมูลต่างๆในรายจรเพิ่มเติมครับและฝากกดติดตามกด subscribe ช่องใหม่ด้วยเรามีหลายช่องนะครับนะแล้วก็ช่องส่วนใหญ่มาโดนแบนช่วงนี้ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับขอให้วันที่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ